อ่าต่อไปนะคะขออนุญาตนะคะเข้าสู่พิธีการงานฉลองมงคลสมรสนะคะวันนี้นะคะ เรามาพบกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวในชุดราตรีสวยๆเลยนะคะคุณนิดแล้วก็คุณอูนะคะหรือว่าน้องนิดน้องอูนั่นเองนะคะวันนี้มีเพื่อนๆช่วยโปรยดอกไม้สวยๆเลย
ลูกสาวใครเนาะ
ช่วงนี้นะคะขออนุญาตให้ทุกท่านนะคะวางช้อนวางแก้วขอเสียงปรบมือให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยค่ะ
ลูกสาวใครเนาะ
อ่ะขอเพลงเลยค่ะเปิดตัวบ่าวสาวได้เลยค่ะ ขอเพลงด้วยค่ะ
ก็จะรักแค่เธอ
อ่ะเดินมาเลยค่ะ
เมื่อชะตาชีวิตที่ขีดให้เราพบเจอจะกอดเธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าหน้าดินจะคว้างนับเราจะข้ามผ่านไปไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักเธอไม่แพ้สิ่งใด เธอ ไม่ว่าเราต้องเจอ นั้นทั้งใจ แค่จับมือกันไว้ เท่านั้น
อ่ะเดี๋ยวเจ้าบ่าวเจ้าสาวขยับตรงกลางนิดนึงนะคะโอเคค่ะ บ่าวสาวในชุด สูทแล้วก็ชุดราตรีงดงามมากๆเลยนะคะ ลำดับถัดไปนะคะจะขออนุญาตให้คุณพ่อคุณแม่นะคะทั้งสองฝ่ายเลยค่ะเรียนเชิญ คุณพ่อนะคะ คุณพ่อนรงค์นะคะคุณแม่วันเพ็ญแล้วก็คุณแม่วิชัยนะคะคุณแม่วารีเรียนเชิญเลยค่ะฝั่งเจ้าสาวยืนทางฝ่ายเจ้าสาวนะคะฝ่ายเจ้าบ่าวยืนทางฝ่ายเจ้าบ่าวเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายด้วยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะพ่อค่ะ พ่อฝั่งนี้ค่ะพ่อ พ่อจะอยู่ฝั่งเจ้าบ่าวแล้วใช่ไหมคะ คุณแม่จ๋า เรียนเชิญคุณแม่ฝั่งนี้ค่ะ เราจะสัมภาษณ์คุณพ่อคุณแม่แค่สัมภาษณ์บ่าวสาวละ อ่ะคุณพ่อจ๋าถือไมค์หน่อยนะคะ พ่อคะถือไมค์ด้วยค่ะ ลำดับถัดไปนะคะจะให้คุณพ่อทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะได้อวยพรแก่ลูกทั้งสองและขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยที่สละเวลามีค่านะคะมาร่วมเป็นสักขีพยานในวันนี้และร่วมเป็น ทั้งเพื่อนนะคะในวันนี้ที่มานี่คือการแสดงถึงความรักที่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้มีความรักต่อครอบครัวทั้งสองฝ่ายนั่นเองเรียนเชิญคุณพ่อทางฝ่ายเจ้าบ่าวเลยค่ะ
ครับก็ต้องขออนุญาต ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่สละเวลาให้เกียรติมาร่วมในวันมงคลสมรสในวันนี้นะครับ ก็ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งจริงๆในความเมตตาของทุกท่านนะครับ ก็เราจะเก็บไว้ในความทรงจำตลอดไปในความเมตตาของทุกท่านนะครับ แล้วก็ขออวยพรให้ลูกทั้งสอง
เจ้าบ่าวสาวพนมมือขึ้นค่ะลูก
ในการที่ เป็นครอบครัวใหม่ ก็ขอให้อยู่ในความเมตตาของพระเจ้าในการอวยพรของพระเจ้าในทุกทางที่เขาก้าวไป ให้ชีวิตของเขาสูงขึ้นทางเดียว ให้ประสบความสำเร็จ ขอพระเจ้าปกป้องเขาให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งทั้งสิ้น และขอให้เขาเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้าตลอดไปนะครับ ขอให้ลูกทั้งสองประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ที่ลูกต้องการตามปรารถนา แล้วก็อยากจะบอกลูกว่าขอให้รักกันให้มากๆ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกคำหนึ่งนะครับ ก็คือต้องแคร์กันด้วยฮะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคำพูดทั้งการกระทำ
บ่าวสาวเอามือลงได้เลยค่ะ
นี่แหละ
บ่าวสาวไม่ต้องพนมมือแล้วค่ะลูก
คือต้องต้องแคร์กัน อยากให้ลูกจำไว้ในใจ คือต้องแคร์กันนะลูกนะ ไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นต้องแคร์กัน นี่เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย ก็มีแค่นี้นะลูก อยากบอกว่ารักลูกทั้งสอง แล้วก็รู้สึกยินดีดีใจด้วย ได้ลูกสาวมาเพิ่มอีกหนึ่งคนในครอบครัว ดีใจอย่างสุดๆเลย ก็ขอให้คุณแม่ขอให้ลูก
อ่ะคุณแม่อวยพรให้ลูกสักเล็กน้อยนะคะ
ก็ยินดีนะคะสำหรับวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด เป็นวันชื่นชมยินดีสำหรับครอบครัวของเรา ก็อยากให้ลูกทั้งสองรักกันและกันให้มากขึ้นนะ ดูแลกันและกัน โกรธก็ให้หายเร็ว อย่าเก็บอย่าขังไว้ ทุกอย่างปล่อยทิ้งไป ให้ยังเหลือแต่ความทรงจำที่ดีสำหรับกันและกัน นึกถึงวันที่เราลำบาก นึกถึงวันที่เราเหน็ดเหนื่อยด้วยกัน อย่ารู้ว่าใครดีกว่ากัน ให้รู้ว่าทั้งสองคนเป็นคู่ทุกข์คู่ยากแล้วเป็นคู่รักกันที่แท้จริง ขอให้ลูกรักกันนานๆนะลูกนะ ขอพระเจ้าอวยพรลูกทั้งสองคน แม่รักลูกทั้งสองนะ ยินดีที่ได้ลูกสาวใหม่ เพราะครอบครัวนี้ไม่มีลูกสาวนะคะ มีแต่ลูกชาย เพิ่งจะได้เล็กๆมาสองสามคนเนี่ยค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ
ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ขอบคุณท่ มากเลยค่ะที่ให้ความ มาแสดงความชื่นชมยินดีในวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อคุณแม่ ต่อไปฝ่ายเจ้าสาวมั่งค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
วันนี้ผมขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มางานงานสมรสลูกสาวของผม ลูกสาวคนเดียวของผม ผมภาคภูมิใจมากเลย ไม่รู้จะพูดอะไรออกมาจากใจอีกแล้ว นอกจากว่าขอบคุณแขกทุกคน ที่มาให้เป็นสักขีพยานว่าลูกสาวผมคนเดียวคนนี้ จะได้เป็นฝั่งเป็นฝา ผมขอขอบพระคุณมากครับ ขาดตกบกพร่อง ผมขอขอบพระขออภัยแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ด้วยที่นี่ด้วยนะครับ และลูกสาวผมคนนี้ ผมรักมาก เพราะว่าผมมีลูกสาวคนเดียว ผมอยากให้เขานี่เป็นฝั่งเป็นฝา วันนี้ผมภาคภูมิใจมากที่ลูกสาวผมอ่ะคนเดียวผมอ่ะได้เป็นฝั่งเป็นฝา ผมซึ้งมากเลย มีความสุขมากเลย
พ่อปลาบปลื้มนะคะ ขอเสียงปรบมือให้คุณพ่อหน่อยค่ะ
ขอขอบพระคุณแขกทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
อ่ะคุณแม่มีอะไรจะพูดไหมคะคุณแม่จ๋า พูดอะไรดี คุณแม่อย่าร้องไห้นะ
แม่จะร้องไห้
<laughs> อ่ะ เมื่อกี้คุณพ่อพูดไปแล้วเนาะจ้ะอย่างนั้นถือว่าคุณพ่อได้เป็นตัวแทนของคุณแม่เรียบร้อยละ งั้นขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ เดี๋ยวพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะคะ ขอบ